สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมานี่เลยนะคะ คือว่า พี่จะมา ดูแอป ติ๊กต็อก นะ คือ นี่เลยนะจ๊ะ
ลอตเตอรี่จะลอตเตอรี่ขี่ไม่ได้แต่รวยได้นะจ๊ะเชิญค่ะ เชิญค่ะจะซื้อไหมคะสารแหน่ซื้อไหม แล้วดูสิ เดี๋ยวแกสมควรเหมาทั้งแผงค่ะลอตเตอรี่
แน่ๆ
I'm at Disney.
ค่ะทุกคนฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำต่างๆนะคะ
นี่ก็มีไปนี่นะถ้าใคร ชอบ มีทำพี่ขันติ ดีเลย
เส้นทางเดินของน้องมันลูกรังจากบุญจากยังมอง
สวัสดีครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยพ่ออ้อมมัมมี่โตโต ยิ้มได้ไม่ซึมเปื้อนแต่เกลื่อนขึ้นจนต้องร้องไห้
ดูสิทุกคน
ไปกดหัวใจให้คลิปนี้ประยุทธ์จะลาออก
จริงเหรอ
ใครกดติดตามให้
รู้สึกว่าตัวเองแปลก
น้องๆคนไหนที่กลัวผี อย่าเปิดดูนะ เพราะพี่ เปิดหนังดูตลอด
My God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me just while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. I know I love your style. You.
คือชอบท่าเต้น
นี่นะน่ากลัวนะครับในยะลานะครับนี่นะมีเด็กตัวเล็กๆด้วยอ่ะดีนะเมื่อกี้ที่ตกไปอ่ะ เมื่อกี้ที่ตกไปอ่ะผู้ใหญ่นะแต่ถ้าเป็นเด็กอย่างนี้อ่ะคือ ยุ่งเลยนะเพราะ นะ ในห้าแยกนะครับเนี่ย
คือคนใต้
ในเมืองนะครับฝากเทศบาลด้วยนะครับ
มึงจะออกหรือไม่ออก ไม่ออก นั่นแน่ มึงจะออกหรือไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
นั่นแน่
<laughs> จะออกมาไม่ออก
ผัดมาม่ากุ้งไข่กุ้งและชีสใครอยากกินบ้างน่ากินสุดๆเลย จากร้านกาลเกตที่มีสา
โอ้ย
มองอีกทีแล้วพี่จะติดใจ
ใครชอบเพลงของลิลลี่มั่ง ลิลลี่ คือแบบว่าเราเป็นคนชอบลิลลี่มากเลยแก ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เด็กใต้ทุกคนคงชอบกันหมดแหละ ใช่ปะ ใช่บอกไว้ตรงๆนะ ลิลลี่น่ะ นางสวยนะ คือนางสวยแล้วก็น่ารัก แต่นางมีความน่ารักมาก
I've got this thing, gonna tie your tongue. Step in my ring, you'll be out round one. You want to feel, but you got no touch.
ขนมหวานชาโค
You think it's love, but you think too much.
นี่นะจ๊ะ
I've got this thing, gonna tie your
คือแบบว่า
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอายังสม
บอกแล้วให้กดติดตามยังไงล่ะ ยังอีก สตาร์แพทินัม ยาลียาลีดาเซ
리얼 페이크 도전!
하나, 둘, 셋. 진짜 물고기. 응. 꼬리 바사바사. 어?
ลูกสาวนอนอยู่ในห้องกำลังเข้าห้องน้ำมันมีแมลงตัวหนึ่งมันบินเข้าหู ตอนแรกเนี่ยก็ให้เอาน้ำเนี่ยมาหยอด เพราะไม่รู้ว่ามันคือแมลงอะไรไง จากนั้นแมลงมันก็ดิ้นอยู่ในหู น้องเนี่ยก็แบบดิ้นเลยลงไปดิ้นกับพื้นอ่ะ แล้วก็ตาเหลือกแล้วก็กรี๊ดลั่นบ้าน แล้วก็มีเลือดออกจากหูด้วย เธอก็ตกใจสิ
โอ้ น้ำตาตกลงจกไปสักขันหนึ่ง มีเวลาร้องเพลงนี้
เอาพอแล้ว
ยังไม่ติดยังไม่ครบเลยพอแล้วอะไร
จับกำไว้สิจ๊ะ อะไรเนี่ย เมื่อกี้จุ่มน้ำมันการแล้วมันไวไฟนะจ๊ะ ดื้อแต่เราไปทีเอาพอแล้ว
ยังไม่ติด
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
นี่จ้ะนี่คือแอป ติ๊กตอก นะ นี่ตรงนี้เลย คือใครที่ชอบรูปภาพสปอนเซอร์เราอ่ะ ก็เราเอามาตั้งเฉยๆนะ ก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย